ขอเชิญ ถวายทานตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ถวายข้าพระพุทธ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ครับถวายพระป่าพร้อมกันเลยนะครับ อิมานิมยังพันเต บังสกุระจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุระจีวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ครับเดี๋ยวก่อนครับจะให้หลวงพ่อ แสดงธรรมคาถา เพื่อคณะของ
เจริญสุข ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่สาธุชนทั้งหลาย วันนี้ เราจะถือว่าที่นี่เป็นประเพณีของเราเลยก็ได้เนาะ เพราะเราทำกันทุกปีทุกปี น่าชื่นใจ สิ่งดีอันมีค่าที่เราจะต้องสะสมเป็น เรื่องเฉพาะ ส่วนบุคคล อันนี้เป็นกำลังใจของชีวิต เพราะเรามีชีวิตส่งท้ายปีเก่า แล้วจะขึ้นปีใหม่ ความเปลี่ยนแปลงก็ย่อมจะเกิดขึ้น เพราะการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเกิดขึ้น ก็เมื่อต่อเรารู้เห็นความเป็นจริง สิ่งที่ผ่านมา เพราะถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นด้วยตัวของเราเอง ความเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะมันเป็นสถิติที่ ผ่านพ้นไป1 ปี 365 วัน เราจะต้องคำนวณ คิด ว่าในปีนี้มีดีมีชั่วอะไรสำหรับหัวใจเรา แล้วก็ มาสรุป ว่าเราจะทำอะไรดีขึ้น และสิ่งที่เราจะต้องปฏิเสธสิ่งที่เลวๆร้ายๆออกไปจากหัวใจซะบ้าง อันนี้หน้าที่ของโยมน้อง โยมจะต้องจัดระเบียบรายวันและมารวบรวมข้อมูลเป็นรายปี ความสุขถึงจะมีขึ้น เพราะเรา ทำบุญในวันนี้ หลวงพ่อเชื่อว่าทุกคนปรารถนาถึงซึ่งความสุข ความสุขมันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อหัวใจเรายุติ ความรุนแรง ในหัวใจ ให้เยือกเย็นลง เพราะความรุนแรงในหัวใจ ของเรา ไม่มีใครรู้เท่าเรา เพราะเรื่องของเรามันอยู่ในหัวใจของเรา และมันเป็นประวัติศาสตร์ของชีวิตเรา เราจะต้องรู้ คนอื่นรู้ ดีเท่าเราไม่ได้ เพราะเราเป็นเจ้าของหัวใจของเรา อันนี้ เราต้องเก็บข้อมูล และปฏิเสธสิ่งที่มันไม่ดีออกไป ไม่มีพระองค์ไหนจะมาจัดสรรให้โยมมีสุขมีทุกข์ได้ นอกจากเราจะจัดระเบียบของเราทุกวันทุกเวลา ความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในหัวใจของเรา ถ้าเราไม่รู้ ใครจะรู้ ถ้าเราไม่เข้าใจตัว เราเองเราไม่เห็นในตัวของเราเอง เราไม่รู้จักตัวเอง และปัญญามันจะเกิดขึ้นจากใคร ปัญญาที่แท้จริงไม่ได้เกิดในตำรานะโยม มันเกิดโดย ที่เราเฝ้าสังเกตตัวของเราอยู่ เป็นนิจ ทุกขณะ ที่เคลื่อนไหวไปมา เราต้องรู้จักตัวเองของเราเรื่อยๆเราจะประณาม หรือเราจะตีค่าอะไร เราก็เป็นผู้รู้จัก ถ้ายุติการประณามและตีค่า ลงเมื่อไรนั้นแล้วโยมจะมีความสุขเลยเนาะ โยมเข้าใจความหมายของหลวงพ่อไหม ถ้าโยมเข้าใจ โยมจะอยู่อย่างเรียบง่ายสบาย ไม่สุขและไม่ทุกข์กับมัน อันนี้สำคัญโยม ไม่มีใครบอกเราได้ หรือติดตามไปสอนได้ ไม่ว่าเทวดาหรือพระเจ้าที่ไหนก็ตามเราไปไม่ได้เรานี่แหละถ้ารู้จักตัวเองเราจะเป็นพระเจ้า พระเจ้าจะช่วยคุ้มครองเรา พระเจ้าท่านถึงบอกว่า ให้เราช่วยตัวเองก่อน แล้วพระเจ้าจะช่วยท่าน อันนี้โยมเคยได้ยินแบบนี้ไหม นั่นแหละแสดงว่าตัวเรานี่แหละมีพระเจ้าอยู่ในตัวเอง เราไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักตัวเราเนาะ อย่าหลงฟังหลวงพ่อพูดเนาะ ถ้าฟังหลวงพ่อพูดแล้วอย่างเดียวโยมจะฟังตัวเองไม่ได้ โยมจะต้องไปฟัง ตัวเอง ด้วยเนาะ ช่วยเตือนตัวเองด้วยเนาะ อย่าให้หลวงพ่อเตือนครั้งเดียวเนาะเรามาฟังกัน ความรักและความสุขก็จะเกิดขึ้นในหัวใจเราได้โดยที่ ไม่ต้องขอร้องไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลยมันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ถ้าหัวใจเรา มีความเงียบเรียบง่าย ความสุขที่แท้จริงมันเกิดจากความสงบโยม ความสงบนี้ ถ้าเราไม่ หลงรัก หรือหลงเกลียด เราจะเข้าสู่ความสงบทันที โยมค่อยๆรู้จักตัวเอง เลยค่อยๆเฝ้าดูอยู่ทุกขณะ พระธรรมที่แท้จริงก็คือตัวเราในโยม ถ้าเราไม่เตือนตัวเอง ใครละจะเตือนให้เราได้ เพราะไม่มีใครไปกับเราทุกที่ ทุกแห่งหนทุกตำบลที่อยู่ เรานี่แหละ คอยช่วยเตือนตัวเรา นั่นแหละความสุขจะเกิด ไม่ใช่อ้อนวอนหนอ ไม่ใช่ขอร้องหนอ ถึงแม้จะสวดมนต์สักกี่จบโยมความสุข ก็จะเกิดได้ขณะที่โยมสวดมนต์ ถ้ารู้จักตัวเองอยู่เรื่อยๆความสุขจะติดตามหัวใจเราไปอยู่ ทุกคนทุกแห่ง จะนั่ง จะนอน จะกิน จะพักผ่อนที่ไหนโยมก็มีสุขคอยเฝ้าดูตัวเอง อันนี้ หลวงพ่อไม่ได้สอนโยมเนาะ แต่โยมจะต้องฟังแล้วก็สอนตัวเองด้วย ถ้าหลวงพ่อสอนหลวงพ่อก็สอนได้ขนาดนี้เท่านั้น ถ้าตัวเองสอนตัวเองได้ อย่าทุกขณะเลยโยม ยามเดินโยมรู้ ยาม นั่งโยมก็รู้หยิบถืออะไรโยมรู้ค่อยๆรู้ไป อย่าให้จิตมันไวเกิน ตัวที่จะทำได้ สั่งให้เคลื่อนไปพร้อมกับกายและใจ โยมจะมีความสุข อย่าประณาม ในเมื่อ เราผิดพลาดอะไร อย่าไปตีค่าจนเกินไปเมื่อเราทำถูกใจ จงเบกทั้งสุข จงเบกทั้งทุกข์ ถ้ายุติมันเมื่อไรได้ นั่นแหละเส้นทาง แห่งความสุขอันไพบูลย์โยม อันนี้ ถือว่า เป็นสิ่งที่มีคุณค่าถึงแม้จะเพียงเล็กน้อย เราจะต้องพึ่งตนเองช่วยตนเองจัดระเบียบรายวัน จัดระเบียบทุกๆชั่วโมงนั่นแหละเป็นความสุขของโยม เอาละสุดท้ายนี้ ก็ขออำนาจ แห่งทาน ศีลสติ สมาธิและปัญญาที่สาธุชนทั้งหลาย ได้พึงประพฤติปฏิบัติฝึกหัดไปดีแล้วนั้น ขอให้จงสำเร็จผลโดยเร็วพลัน ในปัจจุบันนี้
สาธุ ลำดับต่อไปขอเชิญสวดน้ำโยม
ถวายของก่อนเนาะเอาเข้าของมาถวาย
ของนะครับ
ถวายพระป่าหลวงพ่อ เดี๋ยวถวายต่อ ถวาย ยกไปวะยกเลย